การพยาบาลเด็กและวัยรุ่นที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ เป็นการใช้หลักการดูแลโดยเน้นครอบครัวเป็นศูนย์กลางนะคะ เน้นการดูแลผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางนะคะ ซึ่งบทบาทของพยาบาลเนี่ยจะเน้นเป็นการสนับสนุนการดูแลตนเองของเด็กนะคะ แล้วก็เน้นให้ครอบครัวเนี่ยมีส่วนร่วมนะคะ มีอำนาจในการตัดสินใจต่อการรักษาการพยาบาลนะคะ เป็นการ ให้ความรู้นะคะ แล้วก็แนะนำผู้ดูแลเด็กนะคะ สามารถดูแลเด็กได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็เลือกระบบการพยาบาลโดยใช้ระบบทดแทนบางส่วนนะคะ แล้วก็ระบบทดแทนทั้งหมดนะคะ เมื่อเด็กสามารถไม่ดูแลไม่สามารถดูแลตัวเองได้นะคะ ส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนให้เด็กและครอบครัวนะคะ สามารถดูแลแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพของตัวเองได้นะคะ เด็ก ที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนะคะ จะได้รับการดูแลแบบองค์รวมนะคะ โดย จะคำนึงนะคะถึงผลกระทบของเด็กแล้วก็ครอบครัวนะคะ ทั้งทางด้านร่างกายจิตใจจิตวิญญาณนะคะ ซึ่งพยาบาลเด็กเนี่ยควรมีความนุ่มนวลนะคะ ช่างสังเกต ทักษะควรจะมีทักษะการสื่อสารการอธิบายกับเด็กแล้วก็ ผู้ดูแลเด็กนะคะ แล้วก็จะมีการ สร้างสัมพันธ์ที่ดีนะคะ การพูดจาไพเราะ มีความอดทนนะคะ มีความมีอารมณ์ที่คงที่นะคะ แล้วก็จะมีการตระหนักถึงพัฒนาการตามวัยนะคะ แล้วก็การให้สิทธิเด็กนะคะ สนับสนุน ความสามารถในศักยภาพของเด็กนะคะ แต่ละวัยแล้วก็ครอบครัวค่ะ เพื่อเป้าหมายในการดูแลเด็กให้เจริญเติบโตนะคะ แล้วก็ การพยาบาลเด็กและวัยรุ่นในระยะเรื้อรังและระยะสุดท้ายนะคะ ซึ่ง จะมีการเปลี่ยนแปลงทางภาพลักษณ์นะคะ ก็จะให้การพยาบาลโดย การประเมินผู้ป่วยนะคะ ทั้งด้านร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ แล้วก็ทำการสัมภาษณ์นะคะ สอบถามสังเกต แล้วก็ ทำความเข้าใจผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ครอบครัวนะคะ เมื่อเด็กมีการเปลี่ยนแปลงของภาพลักษณ์นะคะ แล้วก็จะเป็นการเตรียมผู้ป่วยนะคะ โดยการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการรักษานะคะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงค่ะ พูดคุยนะคะ ให้คำปรึกษา แล้วก็รับฟังปัญหานะคะ จัด จะเป็นการ จัดกลุ่มนะคะ ให้พูดคุยกับ ผู้ที่มีปัญหาคล้ายกันนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นการ หาวิธีแก้ปัญหานะคะ โดยการ ใส่หมวก ใส่วิกนะคะ ใส่ลูกตาเทียม ใส่แขนขาเทียมค่ะ ค่ะ แล้วต่อไปเป็น ผู้ป่วยเด็ก และวัยรุ่นระยะสุดท้ายนะคะ ก็จะแบ่งเป็นการตอบสนองได้สี่ระยะนะคะ ก็คืออาระยะช็อกนะคะ ระยะนี้ก็จะเป็นตกใจเสียใจนะคะ ปฏิปฏิเสธนะคะ โกรธ แล้วก็ต่อไปนะคะ ระยะต่อรองนะคะ ก็คือมีความหวังว่าจะเป็นปกติเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ต่อไประยะสับสนซึมเศร้าสิ้นหวังนะคะ ก็จะเป็นระยะที่รับรู้กัน รับรู้ว่าแบบต่อรองไม่ได้แล้วค่ะ แล้วก็จะตายในไม่ช้านะคะ และระยะสุดท้ายนะคะเป็นระยะยอมรับค่ะ ยอมรับว่าชีวิตนี้หนีความตายไม่ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะเป็นการพยาบาลนะคะ ก็คือจะเป็นการสื่อสารกับครอบครัวนะคะ ให้เข้าใจวัตถุประสงค์การดูแลนะคะแล้วก็จะเป็นการดูแลด้านร่างกายนะคะ ให้เกิดความสุขสบายนะคะ ทุกข์ทรมานน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็จะเป็นการดูแลด้านจิตใจนะคะ เข้าใจให้กำลังใจนะคะ แล้วก็จะเป็นการดูแลด้านจิตวิญญาณนะคะ ก็คืออให้ทำพิธีหรือกิจกรรมตามความเชื่อได้นะคะ หรือว่าจะช่วยประสานงานถ้าครอบครัวต้องการพาผู้ป่วยเด็กเนี่ยกลับไปเสียชีวิตที่บ้านนะคะ